สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้ดิฉันมากับอาจารย์สหภาพกาญจนหิรัญพล
สวัสดีครับ
ค่ะ เราอยู่ที่จังหวัดตราดนะคะอำเภอบ่อไร่ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมค่ะ สวนทุเรียนพันหมอนทองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนกันเลยค่ะ ค่ะ
ครับผมนายคำนวณฉิมพลีครับ
ที่นี่บ้านอะไรคะ
ตำบลหนองบอนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับ
อ่า อันนี้ก็คือบ้านหนองบอนใช่ไหมคะอ่า
ครับตำบลหนองบอน
อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดเนาะ
บ่อไร่จังหวัดตราดครับผม
ที่นี่มันเป็นทุเรียนพันหมอนทองใช่ไหมคะพี่ทั้งหมดมีกี่ต้นคะ
ครับผม ของผมมีอยู่เจ็ดสิบกว่าต้นครับ
เจ็ดสิบกว่าต้นอายุมันกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ห้าปีครับ
ห้าปีแล้วอันนี้อันนี้เริ่มมีผลผลิตเลยหรือว่าปีที่สองหรือปีแรก
ปีที่สองแล้วครับ
ปีที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนี้พี่เปิดใจ พบคู่หูได้ยังไงคะ
ผมได้มาจากเพื่อนครับพอดีเพื่อนเขาให้มาลองใช้
ค่ะ ค่ะ
พอใช้แล้วผมก็เลยใช้มาเรื่อยมาผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงใช้อย่างอื่นแล้วพอดีมารู้จักกับ
พี่ตุ๋ย
พี่ตุ๋ยครับตอนหลังก็ใช้ของเขาตลอดครับไม่ได้เคยใช้อย่างอื่น
อ่า ค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ยหมายถึงว่าพี่ทุเรียนมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมคะหมายถึงว่าตอนก่อนที่จะใช้อะค่ะมันมีการคือต้นมันมีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าคะทีแรก
ไม่นะผมก็ใช้มาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อก็คือใช้มา
ผมใช้ ผมใช้มาตั้งแต่ยังไม่เป็นผลผลิต
อันนี้ก็คือใช้มาเข้ากี่ปีปีที่เท่าไหร่แล้วคะที่ใช้มา
ผมใช้มา สี่ปีแล้วครับ
อ๋อก็คือใช้ตั้งแต่แรกเลยก็คือว่าดูแลกันมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆอ๋อสวนนี่ซื้อต่อมา
ใช้ เพราะ ผมซื้อต่อเข้ามาครับ ครับแล้ว
แล้วแล้วตัวพี่เองมีประสบการณ์การทำสวนมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ
อ่า ก็คือเริ่มที่นี่เลยสวนแรกเลย
ครับเริ่มนี่เลยไม่เป็นเลยจากไม่เป็นเลยก็คือปูปูปลาไป
อ๋อก็เลยยังไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดเนาะ
มีคนมาแนะนำให้ใช้ไงแต่คือผมก็ไม่ได้ใช้อะไรคือผมก็ใช้แล้วผมก็เลยใช้ใช้เลยคือผมว่าต้นทุนผลผลิต
ค่ะ
การใช้จ่ายผมว่ามันถูกกว่าเขา ไม่ต้องใช้มากมาย
อ๋อฮะ ค่ะ
ใช้ตัวนี้ควบคู่ไปกับยาฆ่าแมลงแค่นั้นเอง
อ่าแล้วแต่ก็แล้วก็มีปุ๋ยปุ๋ยทางดิน
ปุ๋ยทางดินผมตอนนี้ผมไม่ได้ใช้อะผมไม่ได้ใช้ตั้งแต่ตอนเป็นลูกมาแล้วผมไม่เคยใช้เลย
ค่ะ อ๋อใช้แต่ใบอย่างเดียวเลยตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วแล้วพี่ฉีดพ่นยังไงคะปกติแล้ว
อย่างผมฉีดทั่วๆไปผมก็ใช้ห้าร้อย ต่อไอ้นี่ คือเนี้ยฉีดได้พันลิตรครับผมอันเนี้ยจะฉีดได้
อ่า
สองครั้ง
อ๋อชุดหนึ่งก็ใช้ได้สองครั้งนะคะ
ครับ
มันมีส่วนช่วยในการเปิดตาดอกบ้างไหมคะพี่ตัวเนี้ย
ผมตอนเปิดตาดอกผมใช้น้ำห้าร้อย
ค่ะ ค่ะ
ผมใช้อันนี้หมดเลยทีเดียว
อ่าก็คือสองเท่า
ครับผมคือให้มันเข้มข้นแค่นั้นเองผมก็เปิดไปครั้งเดียวผมไม่ได้เคยทำอย่างอื่น
อ่า ค่ะ ฉีดใต้ท้องกิ่งเนี่ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ ฉีดหมดเลยใต้ท้องด้วยอะไรด้วย
พี่ฉีดไปกี่ครั้งคะพี่ริน
ผมฉีดไปครั้งหนึ่งหรือสองครั้งอะไรนี่เนี่ย
อ่าประมาณเนาะ
ครับ
ก็คือเขาก็ออกดอกได้เลย
ใช่
แล้วสารเสริญอะไรยังไงคะอ๋อไม่ได้ใช้
ผมไม่เคยใช้ ไม่ได้ใช้เลยครับ
ไม่ต้องโฉบอะไรเลยก็คือนี่คือทุเรียนธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ
ผมไม่เคย ครับธรรมชาติ
อ่าแล้วใช้พอเปิดตาดอกปุ๊บเราก็ไม่เราก็คือเขาก็ติดดอกเลยอะไรเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อ๋อแล้วพี่ลินโทษนะคะปัดดอกไหมคะปกติแล้ว
ผมไม่ได้ปัดนะเพราะมัน
ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ได้ปัดเพราะเราไม่ไม่ไม่เป็นเขาถามมาปัดดอกก็ยังบอกว่าไม่ได้ปัดแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่ได้ปัดก็คือปล่อยธรรมชาติเลย
ก็ปล่อยธรรมชาติเลยแต่งก็ไม่เคยแต่งเนี่ยแต่งเขาเรียกแต่งลูกแต่งดอกอะไรผมไม่เคยแต่ง
อ่าค่ะ คือปล่อยเลย
ปล่อยเลย
มันอยากดกก็ให้มันดกไปมันอยากหล่นก็หล่นไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออใช่ ครับครับ
อ่าแล้วตอนช่วงเขามีลูกเนี่ยพี่ลินใช้ยังไงอะคะ
ผมก็ใช้ปกติคือ
ก็คือห้าร้อย
ห้าร้อยก็ฉีด
อ่า
ฉีดทั้งสวน
ทั้งสวนเลยอ่าก็
ตัดร้อนหลังๆเนี่ย เดือนหลังสุดเนี่ย
ค่ะ
ผมจะฉีดเฉพาะลูกอย่างเดียว
อ่าคือคือมุ่งไปที่ลูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ให้แล้ว
จะใช้น้ำน้อยหน่อยก็คือใช้น้ำสักสามร้อย
อ๋อ
ก็ลดมา คืออย่างเงี้ย
ค่ะ
จะฉีดได้สามครั้ง
อ่าอ่า
ฉีดได้สามครั้งพอดีก็ฉีดแต่เพาะลูกมันใช้น้ำสามร้อยลิตร
ค่ะ อ่าแล้วตอนนี้พอพี่ลินฉีดลูกแล้วอะพี่ลินว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเห็นชัดไหมคะ
มันก็เนี้ยมันก็ดีดูดีนะหนอนเหนินก็ไม่ไม่น่าจะมี
เพราะมันเป็นพวงขนาดนี้เลยนะพี่ลินมันเป็นทุเรียนพวงเนาะ
ครับ ครับ
เองยังมีปัญหาหนอนไหมคะเนี่ยทุเรียนพวงพวกนี้
ไม่มีครับเนี่ยก็ลอง
อ่า ก็คือมีฉีดยาหนอนร่วม
ทุกครั้งครับคือทุกครั้งจะฉีดยาหนอน
อ๋อทุกครั้ง อือฮึ
ทุกครั้งไปด้วยแต่วิตามินตัวอื่นไม่ได้ใช้
ค่ะ
นอกจากยาฆ่าแมลงปนไปด้วยทุกครั้งแค่นั้นเอง
อ่ะแล้วพี่ลินมีเพื่อนไหมคะที่เขาทำสวนทุเรียนเหมือนกัน
ก็มีครับแต่นี้เขาเคยเข้ามาขอเนี่ยมาขอแบ่งขออะไรชุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชุดหนึ่งเราก็บอกอย่าเอาไปเลย
อ่า
เพราะใช้ชุดหนึ่งมันไม่น่าจะเป็น มันไม่ได้ผลหรอก
ค่ะ
ผมก็แนะนำเขาบอกถ้าอยากจะซื้อจริงๆให้ซื้อใช้ตั้งใจใช้เลย
อืม
เพราะชุดหนึ่งเดี๋ยวก็ไปบอกว่าโอ้ไม่เห็นดีเลย ถามอะไรมันจะไปดีชุดเดียวไม่รู้เรื่องหรอก
อืม แล้วตอนนี้อ่าถ้าเราเห็นนะคะเราจะเห็นว่ามันมีการรัดอ่อนด้วยมันจะแตกใบอ่อนตลอดไหมคะพี่ลินเวลาใช้แล้ว
เนี่ยก็แตกเนี่ยเพราะ
ค่ะ แล้วมันร่วงมันอะไรไหมคะ
ชุดนั้นน่ะร่วงครับแต่ชุดที่เนี่ยชุดที่ตอนเนี้ยที่ถ่ายทำเนี่ยมันไม่มีร่วงครับ
ค่ะ อ๋อชุดแรกมันร่วงเพราะอะไรคะพี่ลินที่
ชุดหลังสุดครับหลังสุดเลยเนี่ยที่ไม่ติดเลยเนี่ยร่วง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
เพราะใบอ่อนหนักมาก
อืมด้วยอากาศ
ทั้งหนัก ทั้งหนักใบอ่อนหนักแล้วก็ฝนหนักมาก
อ๋อฝนหนักที่นี่คือฝนหนักเลยใช่ไหมคะก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้ตกเจ็ดวันเจ็ดคือเจ็ดวันเต็มๆอ่ะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ ตกทิ้งสองชั่วโมงกว่า
อ๋อ
ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงกว่าทุกวัน
เห็นเห็นบอกว่าถ้าละแวกนี้โดนโดนหมดเลย
ยะ โอ้แถวนี้โดนกันเยอะ
อืม
ของของพี่ลินจะเป็นเป็นแตกต่างกันไหมครับ
ยังอยู่ยัง
ยังอยู่
ยังอยู่ยังมีคือพูดง่ายๆ เขาก็ยังบอกโอ้ดีเนาะดีเนาะ
อ่า
แม่แต่เราก็ไม่รู้ดีได้ขนาดไหนแต่ก็เราก็รอดอะ
ดีเนาะคือของเรายังอยู่ยังเยอะอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยต้องต้องถือว่าดกดกค่ะแล้วก็
ใช่ ครับ
อย่างพี่ลินบอกว่าไปดูเพื่อนเหมือนกันเคยไปไปเที่ยวที่สวนเพื่อนนะเห็นในเรื่องของการใช้นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยมากมายใช่ไหมคะ
โอ้ ผมไปช่วยเพื่อนฉีด
ค่ะ
พักใหญ่ยังไม่หยุดผสมเลยไม่รู้หกเจ็ดตัวช่วยกันนะเราบอกเราจะฉีดแล้วนะเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังใส่ยาไม่หมดเลยห้าอย่างหกอย่างไม่รู้ก็ใช้เยอะมากอ่ะ
อืม อืม
ของเราเทพวดไปก็ติดเครื่องก็ฉีดแล้ว
สรุปก็คือพี่ลินมองเห็นว่าใช้แค่นี้มันลดต้นทุนแล้วทุเรียนมันก็ดีด้วยใบก็ดี
ครับถามว่าลด
ผลผลิตก็ดี
ลดต้นทุนไม่ต้องพูดลดแน่
ค่ะ
ยาก็ใช้กันขวดเจ็ดแปดร้อย
ค่ะ
แล้วใส่ทีงสี่ห้าหกตัวเงี้ย
อ่า
เราไม่เคยใช้ไงเราใช้สองตัวนี้ก็ถือว่าเราก็จบปนค่าแมลงไปแค่นั้นก็อยู่
อืม
สองตัวตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะพี่ลินนะ
แล้ว ใช่ไม่เคย
อ่า นอกนั้นก็ใส่พวกยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงอะไรไป
ครับ
ครับ
ตามตามที่เขาจะมีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และพวกราพวกอะไรอย่างเงี้ยคะพี่ลินมีไหม
ผมก็ไม่ได้ใช้เนี่ยผมก็ใช้แค่ยาฆ่าแมลงปนไปแค่นั้นเอง
อ๋อ
เขายังถามทำไมไม่ใช้
อืม
ใช้ยาลาดำนู่นนี่นั่นผมก็บอก มันก็ฆ่าแมลงมันก็น่าจะมีอยู่ในนั้นตัวนั้นของเขาเสร็จหมดแล้วนะ
ค่ะ พี่ลินว่าต้นทุนเนี่ยมันจำเป็นไหมคะ
โอ้โหเรื่องต้นทุนไม่ต้องมาคุย
ค่ะ
ตัวนี้แหละมันตัวไอตัวปัญหาของทำสวนแหละไปใช้อย่างคนอื่นเขายาหมดทีนึงถ้าหมดพร้อมกัน
อืม ค่ะ
ห้าหกพันไม่พอซื้อ
อืม
ยาแต่ละขวดเนี่ย
อืม
เจ็ดร้อยแปดร้อยห้าร้อยหกร้อย แต่เรามาใช้ตัวนี้ ฉีดสองครั้ง
อืม
ยาฆ่าแมลงขวดหนึ่งก็ใช้ได้สามครั้งเหมือนกันมันก็เราอยู่ได้ถ้าใช้ทั่วๆไปโอ้โหตามเขาไม่ทันทุนเรามัน สู้ไม่ไหว
ค่ะปีที่แล้วนี่ได้กี่ตันนะพี่ลิน
โอ้ปีที่แล้วมันเป็นเป็นปีแรก
ค่ะ
ก็เอาไว้แค่ปีแรกมันติดไม่กี่ลูกไงเพราะไม่ได้เอาไว้ต้นที่ไม่ดีผมก็ไม่เอาไว้ผมดึงออก
อ๋อ อ๋อ
ปีแรกได้ ได้พอค่าใช้จ่ายแล้วแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาทอ่าตอนนั้นทุเรียนกิโลเท่าไหร่นะ
ใช่ได้ ตอนนั้นมันถัวเฉลี่ยก็อยู่ที่ร้อยสิบเนี่ย
ร้อย ค่ะ ร้อยสิบอ่าตอนนั้นก็ได้ได้ประมาณก็คือปีแรกเนาะตอนนี้ปีนี้ละพี่ลินลองดูว่าพี่ลินคิดว่าพี่ลินจะได้กี่ตัน
ใช่ ผมยังไม่มั่นใจ <laughs> มัน
จำนวนตันเอาจำนวนเอาจำนวนตันดีกว่า
มัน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 ทุเรียนเนี่ยมันหายไปประมาณสิบสิบเอ็ดสิบสองต้น
ค่ะ
ถ้ามันอยู่เต็มๆก็จะน่าจะดีทีนี้มันไม่มันอยู่แค่นี้เราก็ถือว่าเราพอแล้วเราก็ได้แล้วมั้งสามสี่ตัน
ตอนนี้พี่ลินบอกเท่าไหร่นะประมาณประมาณพัน ประมาณพันลูก
เหลือ พันพันหน่อยๆครับ
พันหน่อยๆก็น่าจะลูกนึงเฉลี่ยเอาสามกิโลเนาะใช่ปะคะ
ใช่ สามกิโล
ก็ประมาณก็น่าจะสามตันอะได้อยู่เนาะ
ใช่เพราะมันมัน
ประมาณสามตันสามตันกว่า
มันทิ้งไปถ้ามันทิ้งไปหลายต้นไง
อ๋อ
เพราะเราควบคุมไม่ได้ช่วงนั้นมันเป็น มันเป็นเหตุสุดวิสัย
มันเราจะได้เท่าไหร่เนี่ยเป็นเรื่องของกลไกราคาแล้วเนาะแต่ที่แน่ๆคือพี่ลินบอกว่าลดต้นทุนแล้ว
ใช่
ปีนี้พี่ลินใช้ไปถึงกี่บาทเองเนี่ย
ผมซื้อเข้ามาชุดหลังผมซื้อมาโหลนึงยังใช้ไปไหนไม่ไม่ไม่ได้ไปไหนเลย
ทั้งปีเลยประมาณการเลย
ปีหน้าเนี่ย
<laughs>
ปีหน้าทั้งปีผมก็ยังไม่ต้องซื้อแล้วมั้ง เพราะผมซื้อมาชุดโปรโมชั่นมั่งชุดอะไรมั่งซื้อนู่นแถมนี่
ค่ะใช่ค่ะ อ่า
ก็ปีหน้า
ก็ถูกอยู่เนาะ
ปีหน้าไม่ได้ซื้อแล้วล่ะดูดูแล้ว
ค่ะ แต่ว่าหมายว่าน่าจะต้องซื้อทางดิน <laughs> คือหญิงเกษตรเนาะ
เออซื้อทางดินซื้อแน่ ใช่ซื้อแน่
ค่ะ มันจะได้ทำให้ดินที่เป็นหินเนี่ยก็คือจะมีสภาพ
เพราะปุ๋ยทางปุ๋ยตัวเนี้ยเรายังไม่เคยใช้ของ
ค่ะ
อันนี้เลย
ค่ะ
เรายังไม่เคยใช้เลยคือเราใช้แต่เฉพาะตัวนี้อย่างเดียว
อ่า ค่ะ เพราะหญิงเกษตรเราก็ไม่ไม่ปรับราคาไม่ขึ้นราคา
โอ้เห็นปุ๋ยราคาแล้วใจหาย
เนาะ เนาะคือมันกลายเป็นผลผลิตเราราคายังไม่รู้เลยแต่ที่สำคัญคือส่วนประกอบหรือปัจจัยที่จะต้องใช้เกี่ยวกับสวนนี่คือมันขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่มันขึ้นหมดทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
ทีนี้ดีที่ผมใช้ตัวเนี้ยคือ ราคาคงที่ไม่มีปัญหาอยู่ มีอย่างหนึ่งเนี่ย ไปสี่ร้อยห้าร้อยก็ไปซื้อยาฆ่าแมลงมาฉีดได้แล้วสองครั้งสามครั้งก็ปนก็ตัวนี้ไปก็ได้สามครั้งก็
ค่ะ
ไม่มีใครก็ฉีดกันอย่างนี้หรอกนะ
ใช่ถูก
ไม่มีใครฉีดหรอก
เออแล้วทำไมพี่ลินถึงมั่นใจขนาดเนี้ย
ก็เราใช้แล้วเราว่าดีเรารู้เราทำสวนเราว่าดีเราก็ใช้ถ้าไม่ไม่ดีผมไม่ใช้หรอก
อืม โชคดีที่ไม่เชื่อใครว่างั้น
ไม่ค่อยเชื่อผมไม่ค่อยเชื่อแล้วผม
พี่ลินก็ใช้มาตั้งแต่ต้นเลยสี่ห้าปีแล้วดินเป็นยังไงบ้างพี่ลินดิน
ใช่ใช้มา อ่า
ดินก็ดีนะเนี่ยดินก็ดีเนี่ยมันไม่แข็งไม่อะไร
สภาพดิน
อืม
นะดินนะ
ใช่
เพราะฉีดทิ้งก็ น้ำก็ไหลลงพื้นมั่งปกติคนฉีดมากไง
ครับ
เนี่ย
อืม
ต้นเนี้ย
ค่ะ
อ่า
ปีที่แล้วมีอยู่ห้าลูก
อุ๊ยอ๋อ
เนี่ยต้นนี้ก็ต้นนู้นนะ
อ๋อตัวเนี้ยนะ เอาปีนี้สิกี่ลูกเนี่ย
อ๋อ ตีนี้มีสี่
สองต้นสองต้นนี่น่าจะเป็นเก้าสิบลูกเลยมั้งเนี่ย
สี่ห้าสิบลูก อ่า
เออ
โอ้ปีที่แล้วคือมีห้าลูก
ห้าลูก
อืม
ไม่ติด
ปีนี้เอาซะสะใจไปเลยค่ะพี่ลินปีนี้สะใจเลยสองต้นเกือบร้อยละเก้าสิบลูกค่ะก็เนี่ยค่ะที่ได้คุยกับพี่ลินก็คือพี่ลินก็จะมีความมั่นใจค่ะในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูมากเพราะว่าใช้มาตั้งแต่แรกเลยเพราะนั้นจะให้เปรียบเทียบว่ามันดีก่อนใช้หลังใช้ก็คือบอกไม่ได้รู้แต่ว่ามันดีมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะใช้แล้วก็
เออ อืม โอ้โห
ดีมาตลอด
เดี๋ยวชุดตอนเก็บลูกแล้วอีกทีไงเดี๋ยวผม
ค่ะ เรามาดูต้นกัน
มาดูต้นกัน
อ่าได้
อ้าวกล้ากล้าไอ้นั่นได้เลย
ค่ะ
ใบนี่นะฉีดพักเดียว
อ่า
เขียวตลอด
อันนี้คือปีที่แล้วพี่ลินเห็นแล้วว่ามันดี
ใช่ ใช่ครับ
ต้นไหนที่มีลูกก็คือเราก็พอเก็บเสร็จแล้วมันก็ยังดีเหมือนเดิมใช่ไหมคะอืม
ใช่ผม เหมือนหมดเพราะเราใช้เราฉีดเราฉีดหมดต้นมีลูกไม่มีลูกเราฉีดเหมือนเหมือนกันหมดก็พี่น้องชาวสวนเนาะผมก็ใช้ด้วยตัวเอง
อืม
ใช้ด้วยตัวเองไม่มีใครมาแนะนำให้เราใช้เราใช้ด้วยตัวเองผมมองว่าดีก็ดี จึงมาบอกให้พี่น้องชาวสวนได้ คือให้ลองใช้ดูอะลอง
ค่ะ
ลองปรับไอ้ลองปรับใจดูหน่อยนึง
ค่ะ
ใช้ไม่ดีเราก็ไม่ต้องใช้
อืม
ใช้ดีเราก็ใช้อย่างของผมเนี่ยผมใช้ดีผมก็ผมใช้อยู่ตลอดครับ
อ่าให้ต้นไม้เป็นคนบอกใช่ไหมพี่ลินอ่าเพราะว่าเราพูดไป
ใช่
ก็เท่านั้นน่ะเนาะ
มัน ใช่ก็เหมือนว่าเราไป
อืม
พูดง่ายๆไปคุยให้เขาอะไรให้เขาแต่เรา เราอันนี้เราพูดด้วยใจ
ค่ะ
เราไม่มีเสแสร้งคือเราว่าดีเราก็ว่าเราดี ไม่ดีเราก็ไม่ใช้เราพูดจริงๆไม่มีใครมาบังคับเราให้ใช้
อืมอืม ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ขอบคุณพี่ลินนะครับขอบคุณ
ครับครับ
ค่ะพี่ลินขอบคุณ
ที่
ครับครับ
ค่ะ พี่ลินขอบคุณค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้พวกเรามาถ่ายทำ
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกร
ครับ
โดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนทั่ว
ครับ
ค่ะ
ประเทศเลย
ค่ะ
นะครับ ทุกท่านที่เห็นท่านรองสัมภาษณ์พี่ลินได้ว่าดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ก็ก็อย่าเพิ่งเชื่อเลยเสียทีเดียว
ครับไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเชื่อลองเอาไปใช้ดู
ตราบใด ครับใช่
อืม
อ่า
ลองเอาไปใช้ดู
ถูกต้อง
ครับ
ตราบใดที่ท่านยังไม่ได้ใช้คู่หูนะ
ครับ
ถ้าท่านได้ใช้แล้วท่านจะเห็นความลงตัวอย่างพอดีอย่างพอเหมาะพอเจาะระหว่างต้นไม้ของท่านกับคู่หูมหัศจรรย์
ครับ
ถ้าไม่
ครับ
ครับ
มั่นใจก็ให้เข้ามาถามพี่ลินได้
ครับเลย
พี่ลินอยู่บ้านไหนเผื่อให้เขาเข้า
มี
อ่า
มาถามเลยค่ะ
ใช่ก็มีคนมาเยอะแยะนะ
อ่า
อ่า
เขาถามว่าใช้อะไรเปิดตาดอกไหมอะไรไหม
อ่า อ่า
ทำไมใบดีใบอะไรผมบอกกับผมใช้ตัวนี้
เออ
อืม
เขาบอกว่าอย่าไปเปลี่ยนเลยเขาบอกใช้ไปเถอะเพื่อนผมที่จันทร์น่ะเขาบอกใช้ดี
อืมอ๋อ
อืม
เขาบอกลองไปเถอะ ไม่ต้องเปิดตาดอกด้วยเนี่ยแล้วไม่ต้องฉีดสารเขาว่างี้
อืม ครับ
อืม
ก็เหมือนว่าดีเราก็บอกดีแค่นั้นเอง
ครับ
เออ ให้มาซื้อได้บ้านพี่ลินอยู่
ครับ
ตรงนี้บ้านอะไรพี่ลิน
บ้านเนินหินครับ
อ่า บ้านเนินหินเนาะตำบลหนองบอน
วันเลย
ครับ
อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด
ครับผม
มาได้เลย มาถามหาได้เลยเนาะ
ครับ
เออ
ครับ
ค่ะ
เคล็ดลับนะครับเคล็ดลับคือว่าใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่าง
ใช่
ค่ะ
แตกต่างแน่ใช้สม่ำเสมอแตกต่างแน่นอน
นะ ครับ เออครับ
คือเอาไปขวดไปใช้ครั้งสองครั้งแล้วก็เลิกไปงี้ไม่แนะนำให้ใช้ครับ
อืม
ต้องถูกต้อง
ไม่แนะนำให้ใช้
เดี๋ยวจะมาบอกว่าของไม่ดีใช่ไหม
เดี๋ยวจะบอกของโอ้ยไม่เห็นดีเลยที่ให้ไป ตรงนั้นคือเราไม่แนะนำ
อืม
เนี่ย ปีเนี้ย มีคนบอกเดี๋ยวทำลูกเสร็จอะไรเสร็จ
ค่ะ
เขาจะเปลี่ยนมาใช้ตัวนี้กันหลายคน
อ๋อ
อืม
ทีนี้ว่าตอนนี้มันอยู่คาบเกี่ยว
อืม ค่ะ
ครับ
เขาจะรอให้หมด
อ่า
อืม
เขาบอกเดี๋ยวพี่ลินเดี๋ยวเขาเข้ามาหางูนงี้
ได้ อืมอืม
ครับ
เพราะเขาเห็นไหม
ครับ
อืมอืม
ก็เห็นใบเห็นอะไรที่มันแตก
ครับใช่
ครับ
ที่มันแตกต่างไม่ดี
ครับ
ครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ
ครับ
ชวนเชิญเกษตรกรทั่วประเทศเลย
ค่ะ
นะครับมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์เพิ่มเติมนะครับคู่หูมหัศจรรย์บวกหญิงเกษตรซึ่งท่านรองเรียกว่าสามเกลอเวอร์แพน จะสมบูรณ์แบบครบสูตรเลยนะครับไม่ต้องมีอะไรมาเพิ่มเติมสมบูรณ์ทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองใช้ยิ่งนานดินยิ่งดีรากยิ่งเดินไส้เดือนจะมานะจุลินทรีย์จะเต็มในพื้นที่ของท่านนะครับคู่หูจันทร์และหญิงเกษตรนะครับจำไว้ให้ดี
หญิงเกษตร ทางใบกับทางดินครบเลยนะคะ
ถูกต้องครับครบทั้งทางใบและทางดินช่วงนี้เราทั้งสามคนถือโอกาสลาทุกท่านไปก่อนคอยติดตามผลงานของพวกเรานะครับจะนำเสนอเป็นระยะระยะไปลาทุกท่านไปแล้วนะครับลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดี
สวัสัดีค่
บ
ครับสวัสดีครับ
ะ เวิร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดี
เวอร์แพนหญิงเกษตร
ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้ เย้